โรงเรียนดีศรีตำบล นโยบายของกระทรวงศึกษา
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินเพื่อการพัฒนา และรับรองต้นแบบโรงเรียนดีศรีตำบล สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนโพนสวางพิทยาคม ตำบลนามะเขือ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2482 ในเนื้อที่สาธารณะของหมู่บ้าน เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้น 121 คน มีบุคลากร 8 คน ครูประจำการ 4 คน ครูพี่เลี้ยง 2 คน ครูธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน มีนายกฤษชัย สุริยา เป็นผู้บริหารโรงเรียน โรงเรียนโพนสวางพิทยาคม เป็นโรงเรียนประจำชุมชนท้องถิ่นที่มีชื่อเสียง มีบริบทแวดล้อมสะอาด เป็นระเบียบ จากการดำเนินการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ในโรงเรียนโดยผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และนักเรียน นอกจากนั้นยังได้รับความร่วมมืออย่างยิ่ง จากชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญาอย่างต่อเนื่อง มีบรรยากาศที่ดีในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีห้องปฏิบัติการต่างๆ สื่อเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตที่ทันสมัย ห้องสุขานักเรียนสะอาด และได้รับการดูแลอย่างดี มีสื่อการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่เอื้อต่อการเรียนรู้งานอาชีพต่างๆ ในการเสริมรายได้ระหว่างเรียนให้กับนักเรียน โรงเรียนโพนสวางพิทยาคม เป็นโรงเรียนในโครงการโรงเรียนดีศรีตำบล ที่มุ่งเน้นพัฒนาการในการปลูกฝังนิสัยนักเรียน โดยใช้คุณธรรมนำวิชาการ ผ่าน 5 ห้องชีวิต เริ่มตั้งแต่นักเรียนเดินทางมาถึงโรงเรียน การช่วยกันทำความสะอาดบริเวณที่รับผิดชอบของโรงเรียน กิจกรรมหน้าเสาธงที่เน้นกระบวนการฝึกวิถีชีวิตประชาธิปไตย และกล้าแสดงออก ทุกวันจันทร์ ทางโรงเรียนจะกำหนดให้นักเรียนแต่งกายในชุดปฏิบัติธรรม มีการนั่งสมาธิก่อนเข้าเรียน ในช่วงก่อนเลิกเรียน นักเรียนทุกคนจะต้องสวดมนต์ไหว้พระก่อนกลับบ้านทุกวัน นอกจากนั้น ในวันสำคัญต่างๆทางพุทธศาสนา นักเรียนโรงเรียนโพนสวางพิทยาคม จะร่วมกันทำกิจกรรม อันเป็นสาธารณประโยชน์ให้กับวัดในท้องถิ่นชุมชน โดยเฉพาะกิจกรรมที่สร้างสัมพันธ์ชุมชนชาวอีสานคือ ฮีต12 คอง 14 อย่างต่อเนื่อง ผลจากการพัฒนาโรงเรียน จากการมีส่วนร่วมของชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน ที่ได้ทุ่มเทเสียสละในการพัฒนาโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนมีผลงานนักเรียนที่ภาคภูมิใจดังนี้
โรงเรียนดีสี
1. ชนะเลิศ เหรียญทองการแข่งขันทักษะการพูดภาษาอังกฤษ ช่วงชั้นที่ 1 และช่วงชั้นที่ 2 2. ชนะเลิศ เหรียญทองการตอบปัญหาสุขภาพ ช่วงชั้นที่ 2 3. ชนะเลิศ เหรียญทองรำวงมาตรฐาน ช่วงชั้นที่ 2 ระดับเครือข่าย และระดับเขตพื้นที่ 4. ชนะเลิศ เหรียญทองดนตรีนาฏศิลป์ อนุรักษ์ ช่วงชั้นที่ 2 ระดับเขตพื้นที่ และระดับภาค จากวันนั้นถึงวันนี้ โรงเรียนโพนสวางพิทยาคม ได้สานต่อความมุ่งมั่นในอุดมการณ์ที่ว่า เราจะสร้างเด็กดี มีความรู้สู่สังคมไทย โดยคำนึงถึงผู้เรียนเป็นสำคัญ ในการจัดการเรียนการสอน ให้ส่งเสริมวิถีชีวิตที่ดีงาม มีจิตอาสาและแสวงหาความรู้ นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภูมิปัญญาวัฒนธรรมไทย และเทคโนโลยี หล่อหลอมให้ผู้เรียนอยู่ในชุมชน และสังคมได้อย่างภาคภูมิ
โครงการจะสำเร็จได้ วัดทั่วไทยท่านมาช่วยกัน วิทยากรสื่อนวัตกรรม วิทยากรสื่อนวัตกรรม โรงเรียนต้องทำอบตช่วยเงิน ชาติไทยชาติไทยเจริญ ชาติไทยเจริญ